พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 5 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมาดู ความเจริญก้าวหน้าของ อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ถนน4 เลนครับท่านผู้ชมครับ ฝนตก ดีนะท่านผู้ชมอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นะครับ นาข้าวเขาก็ เขียวขจีครับ ไม่แรงครับอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์นี่ฮะ ผม ผ่านมาหลายที่แล้ว หลายหมู่บ้านนะฮะ เฉพาะเขตจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดมหาสารคามนี่ฝนฟ้าดีมากท่านผู้ชมครับฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลครับ นาข้าวเนี่ยเขียวชอุ่มนะครับบริเวณพื้นที่นี้ ไม่แรงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฝนตกดีครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เกาะกลางถนนครับ กลางคืนนี้ก็ ไฟส่องสว่าง ดีมากครับ เจริญท่านผู้ชมครับอำเภอ บ้านใหม่ไชยพจน์นะครับ ตึกสองข้างทางก็ สร้างใหม่หมดแล้วครับเนี่ย แต่ก่อนก็เล็กๆนะครับสร้างตึกเล็กๆชั้นเดียวครับตึกแถวตึกไม้ครับ ทีนี้ก็เป็นตึกปูนตึก สองชั้นสามชั้นแล้วครับเนี่ย เจริญแล้วครับเนี่ย ถนนสะดวกสบายครับ ร้านสะดวกซื้อก็ขายดีท่านผู้ชมครับนะฮะ เพราะที่นี่เป็นทางผ่านนะท่านผู้ชม ทางผ่านไป อีสาน ตอนล่างครับ สะดวกสบายครับ นี่สามแยกท่านผู้ชมครับเนี่ย เลี้ยวขวาก็ไป อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นครับ ตรงไปก็ อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็ ไปถนนมิตรภาพครับ ไปกรุงเทพได้สะดวกสบายครับ ถนน4 เลน เลี้ยวด้านขวาท่านผู้ชมครับ แยกขวามือมานี่ก็จะเป็นสถานที่ราชการนะครับ ทั้งหมดแล้วครับสถานที่ราชการก็อยู่ ถนน สายนี้แหละ สถานีตำรวจภูธรบ้านใหม่ไชยพจน์ครับ สุดท้ายคือสุดท้ายแล้วครับ ของดี อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ครับ คนมาเที่ยวเยอะท่านผู้ชมครับนะ พอใช้ได้ครับเพราะว่าถือว่า อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ก็เป็นอำเภอเล็กอยู่นะฮะยัง ต้อง มาเติบโตกันต่อไปครับ ก็ขายได้ท่านผู้ชมครับในร้านค้าขายได้นะครับสังเกตดูซื้อตลอดเลย